สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ย้อนพฤติกรรม ใครเป็นใครทำอะไรในช่วงนั้น หลังสภาเลือกยิ่งลักษณ์เป็นนายกหญิงคนแรก เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในเวลา สิบนาฬิกา โดยมีวาระสำคัญในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสี่ ได้เปิดประชุมสภาปีที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง สมัยสามัญทั่วไปโดยมีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนันท์ประธานสภาผู้แทนราษฎร ณ ขณะนั้นทำหน้าที่ประธานการประชุม มีสมาชิกลงชื่อ สี่ร้อยแปดสิบแปด คน ครบองค์ประชุม นายสมศักดิ์แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาทั้งสองคน พร้อมหารือกับสมาชิกถึงมาตรการในการทำงานร่วมกันในสภาจากนั้นได้เข้าสู่การพิจารณาวาระสำคัญ เรื่องเสนอใหม่ พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ โดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย โดยนายเสนาะเทียนทอง สสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยได้เป็นผู้เสนอชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกคนที่ ยี่สิบแปดขอเสนอนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นสุภาพสตรีคนแรกที่จะเป็นนายก โดยมีสมาชิกซีกพรรคร่วมรัฐบาล กดบัตรรับถูกต้อง สองร้อยเก้าสิบสี่ เสียง งดออกเสียง สี่สิบ เสียง โดยไม่มีใครเสนอชื่อเป็นอย่างอื่นจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีได้เริ่มการออกเสียงลงคะแนนโดยเปิดเผยด้วยการขานชื่อเรียกตามตัวอักษรพร้อมตั้งคณะกรรมการนับคะแนนหลังสมาชิกออกเสียงลงคะแนนโดยการขานชื่อครบทุกคนประธานสภาได้แจ้งผลการลงมติว่ามีผู้เห็นชอบ สองร้อยเก้าสิบหก ไม่เห็นชอบ สาม งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ถือว่าเสียงเกินกึ่งหนึ่ง เห็นชอบให้นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จากนั้นประธานได้สั่งปิดประชุมทันทีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที สำหรับสสที่ลงมติไม่เห็นด้วยมีสามคนคือ นายบุญยอดสุขถิ่นไทย นายวัชระเพชรทอง สสบัญชีรายชื่อ และนายอรรถพรพลบุตร สสเพชรบุรี พรรคประชาธิปัตย์ ส่วนสสพรรคร่วมรัฐบาลที่งดออกเสียงสี่เสียง ประกอบด้วย นายสมศักดิ์เกียรติสุรนันท์ ประธานสภา นายเจริญจันโกมล นายวิสุทธิ์ชัยนรุน รองประธานสภา และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก หลังปิดการประชุม แกนนำและสสพรรคเพื่อไทย ต่างปรบมือแสดงความยินดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ยกมือไหว้ นายชุมพลศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา พร้อมขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ จากนั้นสสต่างเข้าไปจับมือ แสดงความยินดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น ผลจากการเลือกนายกครั้งนั้น มติชนสุดสัปดาห์ได้ขึ้นปก พร้อมพาดหัว ประทานโทษ มือใหม่หัดขับ พร้อมทั้งจัดเต็มบทวิเคราะห์การเมือง อนาคตรัฐบาล ฉบับวางแผง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีที่ สามสิบเอ็ด ฉบับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดหนึ่งในบทวิเคราะห์สำคัญของเล่ม คือการมองไปที่จุดแข็งสุดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ว่าคงเป็นอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น บอกนั่นคือดูดีพูดจาอะไรเป็นหลักเป็นฐาน ซึ่งก็สอดคล้องกับนายบรรหารศิลปะอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีที่ว่า ผมว่านางสาวยิ่งลักษณ์ดูท่าทางกระฉับกระเฉง การถูกปรามาสถือว่าดี เพราะทำให้ระมัดระวัง คิดว่าไม่น่ามีปัญหา ทำงานได้ ปฏิกิริยาจากคนคุมกำลัง และจากคนเก๋าเกมทางการเมืองเช่นนี้ คงทำให้ผู้ที่เอาใจช่วยนางสาวยิ่งลักษณ์สบายใจขึ้น และที่จริงหลายคนก็คงไม่เห็นต่างว่าสิ่งที่ดูดีที่สุดของนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ก็คือการพูดจาดี นอบน้อม และเมื่อผสานกับความสดใหม่ทำให้ได้รับโอกาสทำงานค่อนข้างสูง พร้อมทั้งเอาใจช่วยให้มือใหม่หัดขับให้ออกตัวและขับเคลื่อนประเทศไปได้อย่างราบรื่นแต่กระนั้นการขอโอกาสด้วยการออกตัวแบบประทานโทษ มือใหม่หัดขับนั้นก็คงมีระยะเวลาให้ระดับหนึ่ง ซึ่งก็คงไม่ยาวนานนัก หลังจากนั้นก็มีคนทวงถามและซักไซ้ไล่เรียงถึงผลงานและสัญญาที่ให้ไว้ มือใหม่จำต้องแปลเป็นมือเก่าให้ได้โดยเร็ว ว่าที่จริงสำหรับนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะมือใหม่ก็ดูจะพยายามทำการบ้านล่วงหน้าอยู่พอสมควร สะท้อนผ่านคำแถลงหลังมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่นางสาวยิ่งลักษณ์พยายามจะตอบสนองทุกภาคส่วนนับตั้งแต่หนึ่ง การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการย้ำว่าจะจงรักภักดี ทุ่มเท อุทิศตนอย่างมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน พร้อมทั้งยังระลึกถึงพระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานให้แก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นบัณฑิตจบใหม่รุ่นนั้นด้วยว่าประการที่สำคัญต้องพยายามใช้ความคิด ความเฉลียวฉลาด ปรับปรุงตัว ปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพเสมอ พร้อมทั้งพยายามประสานงาน ประสานประโยชน์กับทุกคนและทุกฝ่ายที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วย โดยสอดคล้องทั่วถึง งานจึงจะสัมฤทธิ์ผล เป็นประโยชน์ที่พึงประสงค์ คือเป็นประโยชน์แก่งาน แก่ตัวผู้ปฏิบัติ และแก่ส่วนรวม พร้อมทุกส่วน จึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจเพื่อใช้เป็นแนวทางต่อไป สอง ยืนยันเจตนารมณ์ ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา มิใช่มุ่งแก้แค้น สาม พร้อมจะทำงานกับข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ประชาชนทุกพื้นที่ รวมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนง อย่างตั้งใจและเต็มใจ สี่ การเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงในช่วงระยะของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานตรงข้ามกับความเข้มแข็งที่ควบคู่กับความอ่อนโยน การรับฟังปัญหาและความท้าทายด้วยทัศนะที่แตกต่างอาจเผยให้เราเห็นทางเลือกใหม่ๆในการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นและหลากหลายมากขึ้น ห้า ใช้ความเป็นมืออาชีพ สร้างสุข สลายทุกข์ให้แก่ประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถ หก ไม่ได้ทำเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ทำเพื่อประเทศไทยของทุกคน ซึ่งหากนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ทำตามที่ประกาศไว้ เชื่อว่ามือใหม่ก็คงขับเคลื่อนรัฐบาลไปได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม หลังรายชื่อคณะรัฐมนตรีปรากฏออกมา มีเสียงห่วงใยติดตามมาทันที เนื่องจากไม่มีมือกฎหมายอาชีพอยู่ในคณะรัฐมนตรีเลยทั้งที่โดยความจริงแล้ว มือใหม่ทั้งทางการเมืองและการบริหารราชการ อย่างนางสาวยิ่งลักษณ์จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงที่ไว้ใจได้ดูแล เนติบริกรอย่างนายวิษณุ เครืองามในตอนนั้นได้เตือนอย่างห่วงใยเกี่ยวกับฐานความผิดใหม่ที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นครั้งแรก โดยเฉพาะข้อกำหนดเกี่ยวกับการปฏิบัติให้เป็นตามหลักนิติธรรม สุ่มเสี่ยงที่ฝ่ายการเมืองจะทำผิดสูงมาก โดยเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์มาจากภาคเอกชนที่ไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะนึกไม่ถึงและยิ่งหากโคลนเอาวิธีการทำงานของพี่ชายทักษิณชินวัตรมาใช้ คือทำงานเร็วและลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว โอกาสพลาดมีสูงมาก ซึ่งพลาดในปัจจุบันไม่ใช่เพียงจะต้องรับผิดชอบทางการเมืองเท่านั้น หากแต่จะมีความผิดตามกฎหมาย ซึ่งจะทำให้รัฐบาลตายน้ำตื้นได้คำเตือนเรื่องนี้จึงต้องพึงสำเนียกให้ดี เพราะนางสาวยิ่งลักษณ์และเพื่อไทยมีโจทย์ทางการเมืองรออยู่เพียบพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะที่ถือเป็นฝ่ายค้านมืออาชีพไม่ต้องพูดถึงลับมีดรออยู่แล้ว กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและแนวร่วมต่อต้านระบอบทักษิณก็ยังซุ่มรอเงื่อนไขเพื่อการลุกฮือและจัดการตามช่องทางกฎหมายทุกช่องทางที่มีอยู่ ขณะเดียวกันกลุ่มอำนาจพิเศษก็ยังกุมกลไกแห่งอำนาจรัฐและตุลาการภิวัฒน์เอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาให้มือใหม่ทันที เป็นปัญหาเหมือนที่นายสมัครสุนทรเวชต้องพ้นจากนายกรัฐมนตรีด้วยข้อหาทำกับข้าวออกโทรทัศน์ เป็นปัญหาเหมือนรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่พังครืนลงด้วยกระบวนการยุบพรรคพลังประชาชนผ่านกลไกแห่งตุลาการภิวัฒน์ และโจทย์ทางการเมืองเหล่านี้ยังคงดำรงอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ